แม่บ้านเพิ่นว่าไปหาแหย่ไข่มดแดงกันบ่พะนะครับ ก็เลยได้มานำเพิ่นครับ ก็จั่งซี้ล่ะการดำรงชีพครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน ให้มดแดงได้มาอาศัยอยู่เวลาเราปลูกต้นไม้ เขาก็ได้มาสร้างรัง สร้างไข่ ให้มนุษย์ ผู้ปลูกผู้ฝังผู้ก่อผู้ทำได้พึ่งพาอาศัยครับ นี่ครับนี่คือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ที่เป็นสุภาษิตอ่าเพิ่นเว้าไว้ครับ ครับถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งก็คือ ตัวกินมดครับ ตัวกินไข่มด มันบ่แม่นเฉพาะเจาะจงแต่พวกอันหน้าแหลมๆนะครับหน้า มนุษย์เราสวยๆงามๆนี่แฮ่งกินเก่งครับ สูงปานใดก็แย่ครับ นี่แหละคือตัวกินมดที่แท้จริง ใส่เบิ่งดู พี่น้องเบิ่งดู คือบ่เห็น เดี๋ยวจะไปแยกไข่มันให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ครับการเลี้ยงมดมันมีหลายวิธีครับ วิธีเลี้ยงเป็น ธุรกิจก็มี วิลีวิธีอ่า เลี้ยงแบบธรรมชาติก็มีครับ แต่ว่าสำหรับผมเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ เอาแม่เขามาปล่อยตอนปลูกต้นไม้ที่แรกครับ บัดนี้เศษอาหารที่เราอั่น รับประทานอาหารแล้วนะครับ กินข้าวแล้วนั่นล่ะ เราก็เอามาให้เขาครับ เอามาหว่าน ใส่นำเหง้าไม้นะครับ เขาจิคาบไปให้ลูกเขากินเองครับ การเลี้ยงมดแดงก็ได้ครับก็ง่ายอยู่ครับ ครับวิธีแยกไข่กับ ตัว แม่เขาครับมดแดง ออกจากกันก็คือ เอาแป้งข้าวเหนียวครับมาใส่มาโรย
แม่นแป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าก็ได้ครับ แป้งข้าวเหนียวก็ได้
แป้งข้าวเหนียวมันก็เหนียวตัว
บัดนี้แม่เขาก็จะไต่ออกไปครับ อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญ มันจะบ่กัดคนครับถ้าเราใส่แป้ง ถ้าบ่ใส่แป้งมันก็ ธรรมดาครับ เขาถูกกลิ่นแป้งเขาก็จะ ไต่ออกครับ วิธีการมันครับ เขาย้านแป้งเว้าง่ายๆ เขาย้านเราไปทอดครับ ครับถ้าแหย่ไปขายก็ตกกิโลละห้าร้อยถึงหกร้อยครับช่วงนี้ เพราะว่าแม่ค้าเขาสิเอาไปกองขายตลาดนะครับ เขาเจ้าจะเฮ็ดกองละร้อยละร้อยนั่นพี่น้อง แต่ว่าพวกผมบ่ได้เฮ็ดจั่งซั้นนะครับ เอาไปเป็นภัตตาหารตอนเที่ยงนี่แหละครับ กว่าจะได้ไข่มันก็บ่แม่นธรรมดาเดะครับพี่น้อง ถ้าผู้เฮ็ดบ่เป็นนี่ก็คือแทบสิบ่ได้กินพู้นแหล้วครับ อันนี้คือเพิ่นเชี่ยวชาญนะครับ มืออาชีพครับมืออาชีพ <laughs> เพิ่นใจเย็นครับ คันถ้าเป็นผมน่ะฮ้วย เอาไปคั่วเบิดอันแม่ส้มๆมันแหล้วครับ จั่งว่าผมบ่เฮ็ดจักเทื่อครับ ครับการตอนการผลิต ปัดเอาแป้งออกครับ ครับจั่งซี้แหละตามรอยพ่อก็ได้ครับ อยู่แบบผสมผสานกัน ไปตามฤดูกาลครับ ยามถึงเวลาไข่มดแดงเราก็ได้พึ่งพาอาศัยไข่มดแดงไปคือกันครับ อยากกินกุ้งกินซิวก็ลงสอนอยู่นำหนองนำที่เราเฮ็ดไว้นั่นล่ะครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดี